วิดีโอที่ทุกคนจะได้ดูต่อจากนี้เป็นวิดีโอที่จะทำให้คุณรู้สึกเสียวฟัน เพราะมันเป็นการกินโชว์มาไกล ที่มีแต่ของหวานที่อุณหภูมิต่ำมากๆ ซึ่งมันคือไอติม ใครก็ตามที่เสียวฟันอยู่ ผมแนะนำให้หลีกเลี่ยงคลิปนี้ เพราะคุณอาจจะรู้สึกไม่ดีกับฟันตัวเองได้ สวัสดีทุกคนครับผมอยู่กับผมจิมสุริยะ วิดีโอกินโชว์มาไกล กินไอติมเยอะเกินไปทำไงดี นั่นสิ <laughs> ไปดูครับผมเปิดน่ากินมากพี่คนนี้ครับ รูปร่างไอติมเนี่ยว่ามันเหมือนไอตัวที่แพงๆของไทยนะครับแท่งละสี่สิบกว่าบาท ทุกวันนี้ห้าสิบแล้วมั้งอู้ อยากกินเลยอะไส้ชาเขียวรสชาติเป็นไงวะ แล้วเธอก็ต้องกินจนหมดนี่ใช่ไหมครับอ้อมีหลายรสแฮะ แต่ไอติมมันขยับแปลกๆนะ ใช่ไหมทุกคน ช็อกโกแลตผ่านไปชาเขียวต่อมา เป็นชาเขียวด้านนอก และด้านในก็เป็นชาเขียวอีก หรือเมลอน คือเวลาเราเห็นสีเขียวเรานึกถึงได้สองอย่างแค่นั้นเองนะครับสำหรับไอติม สีอ่อนๆก็จะเป็นเมลอนนิดนึง แต่ถ้ามาสีเขียววางข้างกันเนี่ย พนันได้เลยว่าคุณแยกไม่ออกแน่นอนว่าอันไหนชาเขียวอันไหนเมลอน ถ้าไม่สังเกต detail เกล็ดๆผงมัทฉะนะ แบบช็อกโกแลตก้อนเล็กๆอืม เฮ้ย หรือจริงๆแล้วเขามี mod ที่มันสามารถเอามาหล่อเองได้นะครับ มันก็เลยเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ เพราะทุกคนถ้าซื้อแท่งละสี่สิบบาทจริงๆ คลิปนี้ไม่มีกำไรขนาดนั้นแน่ๆ โอ้ ไอติมเยลลี่พวกนี้อร่อยมากนะทุกคน ผมเชื่อว่าหลายคนต้องรอให้มันละลายนะครับ สมัยผมนะครับจะเป็นไอตัวที่มันเป็นคล้ายๆหัวจรวดอะแล้วก็มีเกล็ดๆเคลือบอยู่ด้านบน และเนื้อมันก็จะนุ่มๆแบบนี้ เราก็จะรอจนกว่ามันจะละลาย หรือไม่เราก็เลียอมกัดแล้วมันจะมีเยลลี่หยุ่นๆ แล้วก็เคี้ยวกรุบแกรบอร่อย เป็นไอติมสีน้ำเงิน อ๋อใช่เขาทำเองได้ มีคนคอมเมนต์นะครับว่าเวลาผมพูดเรื่องแคลอรี่เนี่ยฝันหวานดับสลายทุกที เอาเป็นว่าเราจะเลือกไม่คุยเรื่องนั้นกันเลย เราจะพูดคำสุดท้ายแคลอรี่มันสูงอะ <laughs> แล้วไม่สามารถกินเยอะขนาดนี้ได้ ถ้าไม่ใช่คนที่ฝึกฝนมาอย่างเชี่ยวชาญไม่งั้นก็อาจเป็นเบาหวานได้ โอเค นี่ไง อ๋อมันคือของจริงเหรอ หรือว่าบ้านเขาอ้า โอ้ my god ไม่ได้นะ <laughs> มาไกลไหมครับ ไม่ใช่แค่เรื่องการกินอย่างเดียว <laughs> กลัวคอจะเป็นรอยเหลือเกิน รูปร่างเหมือนลูกพีชนะครับ แต่รสด้านในอาจจะเป็นวานิลา มันมีผงพีชก็จริงแต่มันอาจจะหายาก ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินพีชมาก ถึงแม้จะไม่ได้กินบ่อยก็ตาม แต่กินทีไรรู้สึกว่าผลไม้เนี้ยมีความแตกต่างกว่าผลไม้อื่น ซึ่งมันหอม ทุกคนครับ มันคือรสจริงว่ะ เขาชี้ให้ดูเลยว่ามีกี่อันมีกี่แบบ บ้านเขาเนี่ยเอาจริงๆทุกคนอาจจะมีกำลังซื้อถึงนะ แต่ถ้าประเทศไทยซื้อขนาดนี้ทุกคน อันละห้าสิบบาท
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
สี่ร้อยบาทต่อคลิปหนึ่งคลิป ถ้าพ่อกับแม่เรารู้ล่ะ ว่าเราซื้อมากินขนาดนี้ <laughs> อย่านะครับ มาดูพี่พวกนี้แล้วก็จินตนาการรสชาติไปพร้อมกันเลยดีกว่ารสซากุระอ่ะ อ๋อกัดหนึ่งคำแล้วก็รีวิวอะไรงี้เลยนะอ๋อฮะแต่เสียงกรอบมันต้องยอมรับจริง ก็คือนางก็กินจนหมดนะครับ แล้วก็อธิบายว่าเออนี่ก็ประมาณนั้น แต่ก็อย่างละคำเห็นไหมนางต้องรู้ตัวว่าเบาหวานอยู่ใกล้แค่เอื้อมมือ <laughs> เฮ้ยผมไม่เคยเห็นไอติมแบบนี้เลยอะหน้าตามันดูแปลกๆมีเม็ดอยู่ด้านล่างด้านบนเป็นไอติมเหรอ อู้ดันออกมาได้ โอเคอุ้ย อ่ายังไงเดี๋ยวคือมันดันจากด้านล่างขึ้นมาด้านบนแล้วมาติดอยู่ตรงตูดใช่ไหมคือเหมือนเป็นความสนุกด้วยเฮ้ยนี่ดีถ้ามันอร่อยนะเด็กน่าจะซื้อกันมาเยอะเลยอันนี้แมกนัมอ๋อมีแบบนี้ด้วยเหรออู้ ด้านบนก็จะเป็นช็อกโกแลตกรอบๆแข็งๆส่วนด้านล่างเป็นเนื้อไอติมดูดิทั้งคำเลยพี่กรุบถ้าได้นี่ไม่ใช่ ฮะ เรื่องวุ่นวุ่นวัยรุ่น brain freeze <laughs> หัวจี๊ดครับผมไอติม dip วู้แล้วก็ยัดใส่อ๋อไอติมเอลซ่ามาทำฟองดู dip เองพอเริ่มโอเคก็เอามากินอืม เออ มันก็ยังไม่ละลายเนาะอ่ะกินกินกิน อย่าไปเร่งสิเขาเย็นหัวอันนี้ไอติมเหมือนกันอ๋อมาเป็นกล่องๆแบบนี้เลยน่ารักไอติมเหรอ คนกินนะครับ อ่าค่อยๆกัดใช่แต่บางคนเนี่ยกัดปุ๊บไม่อยากกินต่อเสียวฟันราสเบอร์รี่ง่ำเรียบร้อยอร่อยเหรอนั่นแหละครับทุกคนนี่คือกินโชว์มาไกลคุณรู้สึกเสียวฟันบ้างหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับว่าใครดูคลิปนี้แล้วรู้สึกเสียวฟันบ้างไหมผมมี <laughs> ที่ได้ยินเสียงกรอบๆเนี่ยมีนิดนึงฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างด้วยนะครับใครเคย brain freeze พูดคุยกันด้านล่างทำยังไงให้หายแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้ารักทุกคนเหมือนเดิมชอบคอนเทนต์แนวนี้ฝากกดไลค์ให้กับเราด้วยไปแล้วนะครับ